นะครับการใช้ชีวิต ในฐานพิทักษ์ของเรานะครับ มีความสุขมากนะครับ
ที่มองไหนผู้
ดูรูปนะ
ขาไม่เอาไปในเมมบ่
นี่เทพของเรา หืม
ตัวเครื่องบ่ ขาไม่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 
มาแล้ว
เดี๋ยวเย็นดีใน
เพลงจบแล้วเพลงจบแล้วเดี๋ยวลองลองคอบยคอย
มีงานเรียนไหม
คอย
คอบยคอย
คอยไว้คอยว่าแท้ คนกำลังอมอิโตอยู่
ไอ้พวกนี้มันก็ใหญ่เข้าไปนี่ไม่ได้ว่ะ ตัวนี้ยาก
นี่นะครับ เปรมกำลังทำ ขวานซิ่งครับ
ควันซิ่งครับควันซิ่ง
โจกำลังเล่นโทรศัพท์นะครับ นี่ครับมือกีตาร์ของเรา
ของเธอมือแบดมือแบดมือแบด
เป้าเพอร์เฟกครับ นี่มืออะไรนี่
เบดแบด
นี่นี่คือหางเครื่องของเรา แล้วก็เบสครับ และคอรัสครับ นี่เทพของเรา
แม้จะผ่าน นานนานเท่าไร แม้ทุกฉาก
ทุกตอนไม่เคยจางหายสิ่งที่ฉันเป็น ตั้งแต่เสียเธอไป
มึงลองลองท่าเต้น
ว่าฉันมันคนนอกเหนือไกลไกล อยู่ ดูแลไม่ได้ จะรู้ค่ามันก็สายเกินไป ปวดร้าวเพียง ได้แค่ฟัง นี่ครับดาราของเรา
จนเหมือนเดิม
เขากำลังถึงยาครับ ช่วงนี้ยาไม่มีนะครับ ยาหมายถึงเหล้าครับเหล้าขาว
ปาเทพโมกวยครับ
ตอนนี้เล่นสดๆไม่มีเหล้าขาวกำกับนะครับ แล้วก็หางเครื่องของเรากำลัง in love นะครับ เขาชื่อล็อกครับ
จะตอบ
เป็นขวัญใจประชาชนนะครับ
ไหมหรือว่าฉันต้องทำใจ
ทุกทุกฉากทุกตอน
ไม่เคยจางหาย
แม้ทุกฉาก
นานนานเท่าไร และทุกฉากทุกตอน
แล้วก็ตอนนี้ผมอยู่ข้างคอนเสิร์ตนะครับ คอนเสิร์ตนี้เรียกว่าคอนเสิร์ตนักรบครับ ว่าฉันมันคนโง่เหนือใคร
พวกเราฐานพิทักษ์นะครับ ฐานปฏิบัติการพิทักษ์
ไหม
เรารบเพื่อเกียรติศักดิ์ไทยครับ
แค่มันก็สายเกินไป
นี่นะครับฐานของเรา ก็เหมือนกับเถียงนาบ้านเราเนี่ยครับ แต่เป็นฐานนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ สำหรับเสียงตบมือที่อันเงียบสนิทครับ
ดอกไม้ครับดอกไม้ครับ
ครับขอบคุณครับ
นี่มีคนฝากดอกไม้มาให้นะครับ
ครับครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
พอไหม ฉันรัก บันไดขึ้นเนาะ
เทพ นี่เทพของเราครับ หน้าตาไม่หล่อไม่เคยง้อคนสวย
ขอบคุณที่รักกัน
เก๊กรอให้หน่อย โอเคเท่จริงๆ นี่นะเขากำลังอะไรนี่
จากนาที
เดี๋ยวนี่เราต้องดูชัดๆ ดูชัด
บอกลาจากฉันไป
ๆลอกฟอยครับ
เพราะอะไร
เขากำลังทำเรือ
เข้าใจว่าทำไมถึงมาทิ้งกัน
นี่
อยากจะดึงหลังเธอ กอดเธอให้นานๆเพื่อให้ความทรงจำ
ถ้าถ้ามีเหล้าขาวสักขวดก็เราก็คงจะมีความสุขกว่านี้ครับ ก็จะมันกว่านี้
รัก
คอร์ดกีตาร์ก็จะไม่บอดนะครับ
ไม่ให้เธอไป เสียอะไรแค่ไหนยังไงเท่าไร เสียเธอไป ไม่รู้จะทนอ้างว้าง
นี่ เขากำลังพันหลอดครับ
อะไร
ไม่รู้จะ
เสียเธอไป
พันหลอด ทำอะไรนะครับ
บอก ไหนที่เธอต้องการฉันจะทำเพื่อขอให้เธอเปลี่ยนใจฉันจะไม่ไป
นี่หน้าแนวของเราครับ คอมเมนต์อยู่ฝั่งนี้นะครับ ถ้าโผล่ขึ้นมานี่ ผมเป็นคนแรกที่จะยิงก่อนเพื่อนครับ
โอ้ยเนาะ สัวหักนะ
นี่เขากำลังทำอะไรไม่รู้
สวย
จูดครับ
เบาอ้อมไม่ได้
ไปลอยแล้วเดี๋ยวจับไปเดี๋ยวจับไป
กำลังทำเล่นนะครับนี่เป็นเรื่องโจ๊กขำๆครับ
เดี๋ยวจับไป เอา
ครับครับ
จึงไม่ได้รัก
เดี๋ยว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  เขาต้องเอาแผ่นล่างก่อนมันหนาเปิดกัน
ขอแค่ให้เธอไว้ใจ
โอ้มวยคนเด้อ คำว่ารัก
นี่ของแท้ครับนี่
คุณ
คุณไปแล้ว
โอ้ยสุดยอดเลยนะครับ
อะไรที่หวังก็พังไป
โอ้ ครับ
แล้ว
แต่ชีวิตไม่รู้ทำไม มัน
คงค้างคาในใจ
โบโบโบ
ไม่มีวันใด ที่ฉัน
ช็อต ช็อต
ไม่พบ
ช็อต มันช็อตนะ
คำว่ารักมันตาย
ได้อยู่เสมอ ตาทุกครั้งเจอเธออยู่ตรง
เก็บเก็บเก็บ เก็บตัวนั้นเก็บได้ไหม นายไม่เห็นช่วยอีกเลย
ความข้างครั้งที่ฉัน
นี่นะครับไม่มีอะไรก็เล่นกีตาร์แล้วก็นอนนะครับ
อ้าว
นอนเล่น
ก็ร้องไห้อีกครั้
อ้าวโจ้
ง ยังคิดถึงเธอเหลือเกิน ได้ยินไหม
ยังอยู่ใน
หัวใจ ของฉัน ก้มตานอนทุกคืนยังฝัน
มือกีตาร์ครับ นี่คือนักร้องเสียงดี
ยังเห็น
ในพันโลก
ว่าเรารักกัน
หนึ่ง เข้ารัดเข้ารัด
เธออยู่ที่ไหน
นี่แหละครับพอละ แดนเซอร์ทำไมเราไม่เต้น
ถึงเธอชาตินี้ไม่มีสิทธิ์เจ
เป็นไงลืมบทแดนนะ
<laughs> ตอนตอนนี้เพลงเพลงซึ้งอยู่เพลงซึ้งอยู่
อ จบแล้ว เข้าใจ
แดนเซอร์เต้นไม่ได้ครับ
จะให้ทำยังไง
เนี่ยแดนเซอร์
เมื่อใน
ใน
หัวใจ
หัวใจมันเกี่ยวซ้
ยังจดจำ
เออ ฮะ ไปแล้ว อ๋อพี่ตาบ่ยังอยู่ยังอยู่
นี่เป็นบรรยากาศของ
ต่อชีวิต
ำไม่เลยเกินแต่
เก่าๆ
นั้น
ได้แต่หวัง
ให้เธอหวัง
ลึกๆในใจ
ลึกๆในใจ
จะมีบ้างไหมสักวัน
ไม่ได้สำคัญ
เหล่านั้น
อะไรชี้อะไรชี้อะไรเขาชี้อะไร
จะกลับมา ผม ผมโบ้นะครับ ที่ใครๆก็รู้กันอยู่ โบ้บกลอยครับ
หรือเอ๊ะหรือ คนอ่างอบนวดนั่นเอง
เฮ้ยไม่ใช่อ่าง
<laughs>
ต้องขอลอง
สารวัตรจ้างครับแต่ว่าแต่ว่าไป
สารพัดช่างครับทำได้ทุกอย่าง
แต่ว่าไปเปิดอ่างอบนวด
นี่อ่างอบนวดครับ
<laughs> เนี่ย
พ่อเขาทำสปาครับ
ว่าเขาเป็น คนเหมาก่อสร้างแต่ลูกเขาเปิดสปา
ต้องฟังชัดๆนะครับสปาครับ
สะปาครับสะ
<laughs> สปา
สปาครับเลี้ยงปลาอย่างเดียวไม่ใช่สปานะครับ
ไม่ใช่ ไม่ใช่อ่างอบนวดนะครับสปา
รู้ว่าเธออยู่
อยู่ไกลเร็วสูงขนาดไหน
ขนาดไหน ใครๆก็
ไกล รู้เป็นไปไม่ได้
เป็นไปไม่ได้
กวางแต่
แต่คำว่า
รักมันสั่งให้ฉันต้องปีน
มันสั่ง
ไทยไง
ขึ้นไป
เกิดมาเจอเธอทั้งที
ไม่ว่า
ยังไงลองดีสักวัน
มึงไทยยังเทพ
ก็ต้องเสี่ยง รักเธอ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 กับกัน มันสนใจ อย่าตะกายเสียงใด ก็จงปล่อย
มันต้องมันต้องมีเสียง
ไป จากฉั
เสียงเสียงเสียงต่ำผู้หนึ่งเป็นคอรัสคอรัส
น หลุมรักกันจริงๆพอรักกัน
เธอคงไม่ว่ากันพอแล้ว
ไม่ว่ากัน
พอแล้วกัน
จบแล้วครับ
จบแล้วครับ